เดินไปได้เลยตอนนี้นะครับ
ได้เลยค่ะ
กลัวจะดูไม่ทันกัน
มุกไม่แพ้เลย มุกคือบ้านมิลเลียน
ชอบที่สนับสนุนเพื่อนไปเรื่อยๆยี่สิบเก้า
ขอบคุณมากค่ะ
นะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ยี่สิบเก้า นี้นะครับทุกโรงภาพยนตร์ครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนครับ
มีช่อดอกไม้เรียนเชิญเลยค่ะ
ขอมาอีกหนึ่งช่อนะครับ
นี่
มาแล้วครับ อ่า
แฟนคลับคุณซันนี่นะคะ
อ่า
ป้ายไฟก็มีดอกไม้ก็มีนะคะ
ครับครับ อ๋อนี่มาแล้วมาแล้วนะครับ
เรียนเชิญค่ะ
อืม เขินนะครับ รอเลยรอเลย ตอนนี้กล้องเหมือนชูขึ้นมานะครับ
แม่บังใช่ไหม ขอโทษนะ เราไม่หลบ
ไม่หลบเหรอ บัง เดี๋ยวก็โดนหรอกโยบู
โทษนะ โยบู
เดี๋ยวก็หน้าบูหรอกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
โย โยบู
หลบมานี่
ใครมอบช่อดอกไม้อีกไหมคะ
นี่ที่รัก กำลังใจนะครับ
อันนี้เราไม่ต้องพูดอะไรมากเลย
ใช่
โยบู
อะไรที่รัก
เราหลบหน้าเวทีก่อนโยบู
ไม่มีมุมให้หลบแล้วที่รัก
โยบู
หลังเราเสียหมดแล้ว
โยบู เหมือนพ่อแม่เขามาเป็นสักขีพยานเนาะ
<laughs>
พ่อแม่ แล้วก็คุณครูประจำชั้น
ใช่ใช่
รับบทโดยมุกวาวนะคะ
ใช่ เออโอเค พี่ๆช่างภาพ เก็บภาพเรียบร้อยนะครับ โอเค น่าจะเรียบร้อยแล้วแหละที่รัก
และขอเสียงปรบมือกับทุกท่านบนเวทีค่ะ
ยินดีด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภาพยนตร์พร้อมๆกันนะครับ
Long Live Love นะคะ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้ทุกโรงภาพยนตร์
ครับ
ตอนนี้ขอเสียงปรบมือกับนักแสดงและผู้กำกับอีกครั้งหนึ่งค่ะ
Long Live Love ครับ